สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญที่น่าเก็บสะสมหนึ่งเหรียญนะครับผม นี่คือเหรียญหลวงพ่อนิยมกันตจาโรแห่งวัดตะเคียนเตี้ยนะครับผม อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสามบาทน้ำมนต์ใหญ่นะครับเนื้อตะกั่วหลังจานกรรมการปีสองห้าห้าหนึ่งนะครับ สร้างจำนวนสองร้อยห้าสิบห้าเหรียญครับ โอ้ย นี่ครับอันนี้เป็นรอยจานนะครับผม ก็ เหรียญนี้เป็นเหรียญสุดท้ายก่อนหลวงพ่อจะมรณภาพนะครับ ก็หลวงพ่อนิยมเนี่ยท่านเป็นเกจิอาจารย์ที่เก่งมากๆครับ ท่านเรียนวิชามาจาก เกจิอาจารย์ของภาคตะวันออกหลายอาจารย์นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่หลวงพ่อคงวัดวังสัพพรส หลวงปู่ค่ำนะครับ แล้วก็หลวงพ่อเริ่มวัดจุกกระเชอเนี่ยโอ้โหท่านเรียนมาหมดครับผม ดังๆของภาคตะวันออกยุคนั้นท่านเรียนมาทั้งนั้น อ่า ก็ ประสบการณ์ของเหรียญนี้นะครับผมมี ทหารที่ไปสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเขาแขวนเหรียญหลวงพ่อนิยมแล้วไปเหยียบกับระเบิดครับผมปรากฏว่าไม่เป็นอะไรเลย เนี่ยครับเป็นเขาบอกว่าเป็นเหรียญบาตรน้ำมนต์เนื้อตะกั่วด้วยนะครับผม แบบนี้เลยครับหลังจานโอ้โห เป็นรุ่นที่มีประสบการณ์จริงๆครับ เหรียญรุ่นนี้มีความพิเศษยังไงนะครับก็เป็น เหรียญที่หลวงพ่อบอกว่าหลวงหลวงพ่อชอบมากที่สุดเลยครับผม แล้วก็เหรียญนี้เป็นเหรียญพิธีใหญ่ด้วยนะครับ มีเกจิอาจารย์ยุคนั้นมากันหลายรูปนะครับผม ก็ผมจะไล่เกจิอาจารย์ที่ปลุกเสกให้ฟังนะครับ ก็มีหลวงพ่อนิยม วัดตะเคียนเตี้ยหลวงพ่อ สาครวัดหนองกับ หลวงพ่อศิลป์วัดละหารใหญ่หลวงพ่อเกี้ยงวัดเนินสุทาวาส หลวงพ่อจ้อยวัดหนองน้ำเขียว แล้วก็ หลวงพ่อรวยวัดตะโกนะครับเนี่ยครับพิเศษตรงหลวงพ่อรวยมาปลุกเสกให้นะครับโอ้โห เนี่ยครับเป็นเหรียญรุ่นที่ดีมากๆครับ เหรียญหลวงพ่อหลวงพ่อท่านเก่งจริงๆครับหลวงพ่อนิยมผมแนะนำให้หามาบูชาครับผม ถ้าใครมีพระใครใครมีพระหลวงพ่อแบบนี้ก็ทักมาหาผมได้ครับผมรับเช่านะครับผม นี่ครับหลวงพ่อนิยมนะครับ อันนี้ก็จะขอเตือนเพื่อนๆหน่อยนะครับว่า เหรียญเนี่ยมัน เวลาเราเช่าเหรียญหลวงพ่อนิยมเนี่ยเราต้อง จำตำแหน่งต่อโค้ดให้ดีๆนะครับเพราะบางที มีคนเอาเคยมีคนเอาไปเนี่ยครับ เอาเหรียญ เอาเหรียญเนื้อล่างๆของหลวงพ่อเนี่ยครับไปชุบเงิน แล้วก็มาหลอกขายคนอื่นว่าเป็นเหรียญเหรียญเงินครับ อันนี้เป็นสิ่งที่ไม่น่าทำเลยนะครับผมใครมีประสบการณ์ของหลวงพ่อนิยมก็มาบอกเล่าผมใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะเอามา พูดให้เพื่อนๆฟังในคลิปถัดไปนะครับ นี่ครับหลวงพ่อ ก็ขอฝาก เพื่อนๆติดตามคลิปของผมด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆมากครับที่รับชมขอบคุณครับ